สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Madee KAMNIN รหัสนิสิต หกหนึ่งสามศูนย์สามศูนย์สองห้าสี่หนึ่ง ทีสิบสาม ค่ะ เราออกแบบห้องเย็นนะคะ ก็คือห้องเก็บเก็บเนื้อแกะสดจำนวน ห้าร้อย กิโลกรัมภาวะภาวะอากาศภายนอก สามสิบหก ภายในลบสองใช้เวลาหนึ่งวันในการลดเหลือลบสองนะคะ ขนาดห้อง สองจุดหกคูณสี่จุดสองคูณสองจุดสอง ค่ะ กว้าง หนึ่ง เมตร สูง หนึ่งจุดเก้า ปริมาณห้อง ยี่สิบสี่จุดศูนย์สองสี่ ค่ะ ความหนาของวัสดุและผนังเพดานพื้นนะคะ ศูนย์จุดสองสาม ศูนย์จุดสองศูนย์สามสอง ค่ะ ทำจากอันนี้นะคะ มีค่า resistance เท่านี้ ฉนวนนะคะ ของผนังเพดานนะคะ หนา ศูนย์จุดศูนย์แปดแปดเก้า ค่ะ ทำจากตัวนี้นะคะ มีค่า K เท่านี้ค่ะ ส่วนของพื้นทำจากตัวเดียวกันค่ะ แต่หนาแค่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดห้า ค่ะ แล้วก็อุณหภูมิก่อนเข้า สามสิบหก อุณหภูมิเก็บรักษาลบสอง ใช้ราวแขวนเนื้อตามนี้ค่ะ ดี ที นะคะ ศูนย์จุดหนึ่ง ดี เอฟ ศูนย์จุดเจ็ด อ่า ความชื้นสัมผัสภายนอก เจ็ดสิบห้า ภายใน เก้าสิบ ค่ะ หลอดไฟ สิบแปด วัตต์ หก หลอด สิบสอง ชั่วโมงต่อวัน พนักงาน หก คน สิบสอง ชั่วโมงต่อวัน มอเตอร์ ศูนย์จุดเจ็ด กิโลวัตต์ ใช้ ยี่สิบสาม ชั่วโมงต่อวัน เครื่องละลายน้ำแข็ง หนึ่ง เครื่อง สามพันสามร้อย วัตต์ ใช้ หนึ่ง ชั่วโมงต่อวัน แขวนแบบเปลือยไม่บรรจุถุงพลาสติก กำหนดให้ช่องแช่อยู่ภายในอาคารค่ะ คำนวณภาระทำความเย็นเลยนะคะ เริ่มที่ผนังพื้นเพดานค่ะ เราก็จะใช้สูตรนี้นะคะ หาค่า U เพื่อแล้วเอาค่า U ไปแทนค่านะคะ อันนี้นะคะเป็นสมบัติที่เราไปเปิดจากตารางมานะคะ ตารางจะอยู่ด้านล่างค่ะ จากนั้นนะคะนำสมบัติต่างๆค่ะ แทนลงไปเลยค่ะ ตรงนี้เป็น ยี่สิบสาม แล้วเลือก summer ค่ะ เสร็จแล้วตรงนี้เป็น แปดจุดสาม เป็นของผนัง เป็นของผนังค่ะ จากนั้นพอได้ค่าตรงนี้ออกมาแล้วก็ไปแทนในสูตรนี้ค่ะ ตรงนี้คูณสองเพราะว่าผนังด้าน สองจุดสองคูณสองจุดสี่ มีสองแผ่นค่ะ ก็แทนลงไปจะได้เท่านี้ค่ะ แล้วก็ทำเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็จะได้เปลี่ยนพื้นที่ตรงนี้ก็จะได้ค่าออกมาเท่านี้ค่ะ แล้วหาเพดานค่ะ ต่อไปค่าทุกอย่างเหมือนเดิมค่ะ แต่เปลี่ยนตรงนี้เป็น หกจุดหนึ่ง ค่ะ เพราะเป็นของเพดาน แล้วก็แทนเข้าไปค่ะ จะได้ค่า Q เท่านี้ค่ะ แล้วก็พื้นนะคะ เท่านี้ เป็นค่า เก้าจุดสาม ค่ะ ตรงนี้ฉนวนจะเห็นว่าต่างกัน เพราะว่าฉนวนของพื้นไม่เท่ากับอันอื่น ก็ค่า เก้าจุดสาม ก็คือของพื้นค่ะ เสร็จแล้วก็จะได้ค่าเท่านี้ค่ะ รวมภาระที่พื้นเพดานผนังนะคะ ได้เท่านี้ค่ะ อันนี้เป็นตารางต่างๆที่เรามาเปิดค่ามานะคะ ต่อไปภาระผลัดเปลี่ยนอากาศค่ะ เราจะใช้สูตรนี้นะคะ แล้วเราก็ทำการเปิดตารางค่ะ ก็จะได้อันนี้ออกมา อันนี้เปิดฉากออนไลน์ได้นี้มาค่ะ ทำนำทุกอย่างนะคะ แทนลงไป อันนี้ปริมาณห้องค่ะ แทนลงไปเลยค่ะ จะได้เท่านี้นะคะ พอได้ v dot ปุ๊บ เอาไปแทนใน m เอาไปแทนในสูตร m dot ค่ะ เพื่อหา m dot ออกมา พอได้ m dot ปุ๊บ เอาไปแทนในสูตร q air ค่ะ ได้ q air ออกมาปุ๊บ นี่ค่ะ เราไปแทนในสูตรนี้เลยค่ะ ก็จะได้ภาระผลัดเปลี่ยนอากาศออกมาได้เท่านี้ค่ะ อันนี้เป็นตารางค่ะ ที่เราเปิดค่ามา และนี่เป็นชาร์ตที่เราไปเปิดค่ามาค่ะ คำนวณอุปกรณ์จากอุปกรณ์นะคะ ก็อันนี้คนค่ะ ใช้สูตรนี้นะคะ ก็อันนี้หกคน อันนี้สิบสองชั่วโมงต่อวัน ได้เท่านี้ค่ะ อันนี้มอเตอร์นะคะ สี่ตัว ตรงนี้ อันนี้ยี่สิบสามชั่วโมงต่อวัน ก็จะได้ค่าเท่านี้ค่ะ ต่อไปนะคะ เครื่องละลายน้ำแข็งค่ะ หนึ่งเครื่อง อันนี้ สามพันสามร้อย วัตต์ หนึ่งชั่วโมง อันนี้ได้ค่าเท่านี้ค่ะ ต่อไปค่ะ แอล อี ดี ค่ะ หกหลอดตรงนี้ค่ะ สิบแปด วัตต์ อันนี้ สิบสอง ชั่วโมงต่อวัน ได้ค่าเท่านี้ค่ะ รวมโหลดนี้นะคะ จะได้เอาทุกอย่างบวกกันของอุปกรณ์ได้เท่านี้ค่ะ อันนี้เป็นตารางที่เราไปเปิดของมอเตอร์มาค่ะ อันนี้ภาระสินค้านะคะ จะใช้สูตรนี้นะคะ ต่อไปอันนี้ค่ะ เป็นสมบัติที่เราไปเปิดมาจากตารางนี้ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็นำสมบัติต่างๆ แทนลงไปในสูตรนี้ค่ะ ก็จะได้ค่าออกมาเป็นกิโลจูล เราแปลงเป็นกิโลวัตต์ค่ะ คูณหาร สามพันหกร้อยคูณยี่สิบสี่ ค่ะ จะได้ออกมาเป็นเท่านี้ค่ะ ต่อไปค่ะ รวมภาระค่ะ subtotal ค่ะ เอาทุกอย่างบวกกันค่ะ ที่เราคิดเมื่อกี้ จะได้ค่าเท่ากับเท่านี้เลยนะคะ ต่อไปเพิ่มความปลอดภัย สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ ก็คือคูณ สิบ หารร้อยค่ะ จะได้ค่านี้ออกมา ภาระความร้อนรวมนะคะ Q total ก็เอาที่เราคิด sub total ได้บวกกับปลอดภัย สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ ก็จะได้เท่านี้ ต่อไปหาขนาดเครื่องทำความเย็นค่ะ ก็จะได้ Q นะคะ คูณ ยี่สิบสาม ชั่วโมง อันนี้หาร ยี่สิบสาม ชั่วโมงที่เราใช้ค่ะ คูณ ยี่สิบสี่ ก็จะได้ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เป็น Q cool ที่เราจะนำไปใช้ เราได้ แปดจุดสี่เจ็ดสี่ นะคะ ต่อไปเอาไปเทียบกับโปรแกรมค่ะ แปดจุดสี่เจ็ดสี่ ในโปรแกรมจะมีค่าใกล้เคียงค่ะ นี่ค่ะ ได้ แปดจุดแปด นะคะ อันนี้ แต่ว่าอาจจะได้แค่ค่าใกล้เคียง แต่ว่าไม่ตรง เพราะว่าในโปรแกรมมีฉนวนหรืออะไรเงี้ยค่ะ ที่ไม่เหมือน แล้วก็มีค่าที่เราต้องใช้ค่าใกล้เคียง อันนี้นะคะกำหนดภาวะน้ำยาที่เหมาะสมค่ะ ใช้ อาร์ หนึ่ง สาม สี่ เอ ที่คอนเดนเซอร์ อุณหภูมิ สี่สิบ elap ลบสี่ ค่ะ คอนเดนเซอร์ เราใช้โหลดเมื่อกี้ค่ะ ที่เราหาได้ค่ะ ไปหา elap ค่ะ พอได้ elap ปุ๊บ เราจะได้ elap เป็นอันนี้ค่ะ เปิดแคตตาล็อกอะไร เราได้เครื่องนี้นะคะ เสร็จแล้วเรานำ capacity ไปใส่ใน capacity ที่เราเปิดได้ค่ะ ไปใส่ในนี่ค่ะ Bizer ก็จะได้ค่านี้ออกมาค่ะ จะได้เป็นคอมเพรสเซอร์ตัวนี้ออกมา เป็นแบบกึ่งปิด เสร็จแล้วก็คำนวณหา V ค่ะ ซึ่งเราเอาค่าจากตรงนี้ค่ะ ค่า stroke หรืออะไรเงี้ยค่ะ มาจากตรงนี้ แล้วก็แทนลงไปในสูตร แทนออกมาได้ V เท่ากับ สิบแปด ซึ่งตรงกัน นี่ค่ะ ต่อไปนะคะก็เป็นของคอนเดนเซอร์ค่ะ คอนเดนเซอร์ก็เอา Q con ค่ะ ที่อันนี้ที่ของ elap อะค่ะ capacity ของ elap มา ก็ได้ Q con เท่ากับ สิบจุดสี่ อันนี้เราก็คำนวณให้ดูมือ คำนวณมือให้ดูด้วยค่ะ อันนี้ก็จะได้รุ่นนี้ออกมาค่ะ เป็นระบายความร้อนด้วยอากาศ มี heat surface transfer เท่านี้นะคะ อันนี้เป็นรูปของคอนเดนเซอร์ อันนี้เป็นตารางสมบัติของคอนเดนเซอร์ อันนี้การออกแบบระบบท่อค่ะ ห้องเราออกแบบนี้นะคะ แล้วก็หมายเหตุนะคะ ตู้คอมเพรสเซอร์แล้วก็คอนเดนเซอร์สูง ศูนย์จุดเจ็ด ระยะคอมเพรสเซอร์สูงกว่าคอนเดนเซอร์ ศูนย์จุดสอง ค่ะ ก็เริ่มที่ suction line ค่ะ ก็อันนี้ค่านี้กำหนดตั้งแต่แรกแล้ว เปิดตารางสมบัติสารทำความเย็นนะคะ ได้อันนี้เท่านี้ ได้ delta T เท่านี้ เลือกท่อ ยี่สิบแปด ค่ะ อันนี้ Q cool ที่เราหาได้ค่ะ อันนี้เปิดจากตาราง เสร็จแล้วก็แทนในสูตร delta T ค่ะ ได้ delta T ออกมา เสร็จปุ๊บหาความดันตก ก็แทนในสูตรความดันตกได้ตัวนี้ออกมาค่ะ แล้วก็ต่อไปคำนวณใน ซี อาร์ อี นะคะ ตรงนี้ค่ะ เราคำนวณมือได้ ยี่สิบแปด ใน ซี อาร์ อี ได้ ยี่สิบห้า เราอาจคลาดเคลื่อนกันเล็กน้อยเพราะว่าอุณหภูมิค่ะ เราใช้ที่ใกล้เคียงกัน ด้าน discharge ได้เท่านี้นะคะ เราเปิดตารางนี่ค่ะ เปิดตารางเหมือนเดิม เราเลือกเท่านี้นะคะ แล้วก็แทนลงไปค่ะ ปึ๊บปึ๊บจะได้ delta T แล้วก็ได้ความดันตกค่ะ เราได้ ยี่สิบสอง ค่ะ อันนี้นะคะ เราได้ ยี่สิบ ก็เหมือนเดิมค่ะ เราใช้ค่าใกล้เคียงก็อาจจะมีความคลาดเคลื่อนเล็กน้อยค่ะ ด้าน liquid line ค่ะ ก็เปิดตารางค่ะ แล้วก็แทนลงไปในสูตรเหมือนเดิมนะคะ ก็จะได้เท่านี้ค่ะ ในเนี่ยค่ะ จะได้ diameter สิบ แต่เราค่ะได้ diameter สิบสอง เพราะในตารางมีเล็กสุดแค่ สิบสอง ค่ะ เราเลยเลือก สิบสอง นี่ค่ะ